Caregiver.
โครงการความร่วมมือเพื่อสังคมในการพัฒนาผู้ดูแลผู้สูงอายุ เป็นโครงการที่มีจุดเริ่มต้นอันเนื่องมาจากรองศาสตราจารย์ ดรจิรศักดิ์ จียจันทร์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเวสเทิร์น ได้มีโอกาสเข้าร่วมศึกษาในโครงการ Wellness and Healthcare Business Opportunity for Executive รุ่นที่หนึ่ง ท่านจึงได้เล็งเห็นความสำคัญและต้องการเริ่มต้นโครงการ จึงริเริ่มชักชวนเพื่อนร่วมโครงการในหลากหลายภาคส่วนมาทำโครงการ ซี เอส อาร์ หรือกิจกรรมเพื่อสังคมร่วมกัน โดยมีมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นและกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเข้าร่วมสนับสนุนโครงการนี้ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพเป็นองค์กรหลักที่มีบทบาทหน้าที่ในการคุ้มครองผู้บริโภคด้านระบบบริการสุขภาพและระบบสุขภาพภาคประชาชน เพื่อให้การบริการสุขภาพอันจะทำให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีและสามารถเข้าถึงบริการสุขภาพได้อย่างมีมาตรฐาน ในปัจจุบันประเทศไทยมีแนวโน้มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ Aging Society คือสังคมที่มีสัดส่วนของผู้สูงอายุหรือประชากรที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ได้เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่สัดส่วนของอัตราการเกิดและจำนวนประชากรในวัยทำงานลดน้อยลง ในประชากรทุกๆ หนึ่งร้อย คน เราจะพบจำนวนผู้สูงอายุจำนวน สามสิบ คน ซึ่งน่าจะตามมาด้วยปัญหาสุขภาพและโรคเรื้อรังต่างๆด้วย กรมสนับสนุนบริการสุขภาพเล็งเห็นถึงปัญหาและความสำคัญของสังคมผู้สูงอายุในอนาคต จึงได้จัดทำโครงการหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุหรือ
Caregiver.
โดยได้รับความร่วมมือจาก Wellness and Healthcare Business Opportunity for Executive และมหาวิทยาลัย Western
Caregiver.
เป็นหลักสูตรการอบรมเพื่อให้ความรู้และการพัฒนาทักษะให้กับประชาชนทั่วไปที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ที่มีความสนใจมีความต้องการความรู้และพัฒนาทักษะในการเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุ ได้มีโอกาสในการพัฒนาความรู้ความสามารถในการดูแลผู้สูงอายุไปประกอบอาชีพและช่วยเหลือสังคมต่อไป โดยโครงการ
Caregiver.
มีผู้รับผิดชอบโครงการทั้งหมด สี่ ท่านได้แก่ ดรจรีพร จารุกรสกุล ประธานรุ่นที่หนึ่งหลักสูตร Wellness and Healthcare Business Opportunity for Executive รุ่นที่หนึ่ง คุณสมเด็จสุสมบูรณ์ ประธานฝ่ายกิจกรรมและสังคมหลักสูตร Wellness and Healthcare Business Opportunity for Executive รุ่นที่หนึ่ง ดรนายแพทย์พรเทพ สิริวนารังสรรค์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเวสเทิร์น นายแพทย์ธเรศ กรัศนัยรวิวงศ์ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ และมีที่ปรึกษาโครงการคือ รองศาสตราจารย์ ดรจิรศักดิ์ จิยจันทร์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเวสเทิร์น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรจันจิราวงศ์ขมทอง ผู้อำนวยการหลักสูตร Wellness and Healthcare Business Opportunity for Executive
Caregiver.
ใช้ระยะเวลาตลอดหลักสูตรทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมง จัดอบรมทั้งหมด สิบสี่ รุ่น รุ่นละ สามร้อยหกสิบ คน รวมทั้งสิ้น ห้าพันสี่สิบ คน ระยะเวลาโครงการเริ่มต้นตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า รวมทั้งสิ้น ห้า ปี ซึ่งมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นเป็นมหาวิทยาลัยสายวิทย์สุขภาพที่ได้ผลิตบุคลากรทางการแพทย์มากมายและได้เห็นความสำคัญของโครงการ
Caregiver.
จึงตัดสินใจเข้าร่วมสนับสนุนโครงการด้วยการสนับสนุนงบประมาณทั้งค่าลงทะเบียนการศึกษาและค่าที่พักตลอดโครงการ สิบสี่ รุ่น เป็นจำนวนเงินทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านสองแสนสี่หมื่น บาท และนอกจากนี้ยังประสานงานให้โครงการ
Caregiver.
สามารถใช้พื้นที่ของทางมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นวิทยาเขตกาญจนบุรี จัดทำการเรียนการสอนหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุได้ตลอดระยะเวลาโครงการ ผู้เข้าร่วมโครงการจะต้องเป็นผู้สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า ซึ่งผู้ที่ผ่านการอบรมหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ จะได้รับใบประกาศนียบัตรโครงการความร่วมมือเพื่อสังคมในการพัฒนาดูแลผู้สูงอายุ และสามารถนำไปประกอบวิชาชีพได้ โครงการ
Caregiver.
ขอขอบคุณกรมส่งเสริมบริการสุขภาพ Wellness and Healthcare Business Opportunity for Executive และมหาวิทยาลัย Western